สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ได้ย่างลงมาฮอดห้วยละ เวลาสองโมง สิบสี่โมงสามสิบสี่นาที ตะเวนกำลังสิตก คอนบาย น้ำห้วย น้ำยังไหลอยู่ ทางลงมา อันนี้ทางกำลังสิไปต่อเนาะ ไป ขวาเล่มเดียวพี่น้อง ไหวอยู่บ่ ถ้าตกลงไปนี่ ทางด้านหน้ากำลังสิไป อันนี้คือไม้สร้างป่าเนี่ยเนาะ ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์ ดีเขียนนี่ ฮึบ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  แดดก็พอฮ้อนพอสมควร ยังเห็นเงาดีอยู่ ป่าไม้สร้างพี่น้องพูนจอมดอยสิไปอ่ะ ลงไปนี่แล้วไป
เห็นแต่ห้อย
ขอจบคลิปคราวนี้ก่อนพี่น้องดอยสันโพด ตกให้ไง บายบาย พนละจำได้พนละ